วันนี้เราคงต้องมาพูดคุยกันเรื่องอนาคตของเขากระโดง หลังจากที่พรรคภูมิใจไทย โดยคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ ล่าสุดได้ ฟังการให้สัมภาษณ์ของว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะที่จะพูดเรื่องเขากระโดงที่ดินเขากระโดงนะครับ บอกว่าจะพยายามทำเรื่องคดีเขากระโดงหรือเรื่องเขากระโดงให้จบ สิ่งที่ประชาชนกังวลก็คือจบแบบไหน จบแบบรัฐได้ประโยชน์ เอาที่คืนหลวงหรือจะจบแบบหลวงไม่ได้ที่คืน อันนี้คือสองมุม แต่เท่าที่ฟังการให้สัมภาษณ์ นะครับของว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ออกแนวโน้มไปในลักษณะที่ว่า อาจจะต้องให้การรถไฟนั้นฟ้องราษฎรเป็นรายบุคคล นะ แล้วก็ไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเท่าที่ฟังจะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนั้น แต่ความจริงแล้วนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหาเขากระโดงในทางกฎหมายนั้นเนี่ยนะ เราต้องชัด เพราะมันกำกวมมานานแล้ว แนวทางมีสองแนวทาง แนวทางที่หนึ่งก็คือรัฐเพิกถอนโฉนดที่ดินเลย เพราะหลักฐานมันชัดว่ามันเป็นที่หลวง ใครเอาไปก็ไม่ได้ใครไปออกโฉนดทับที่หลวงไม่ได้ ก็คือมีการเพิกถอนโฉนดที่ดินทั้งหมด แล้ว ก็ให้ราษฎรนั้นถ้าใครจะโต้แย้งสิทธิ์ หรือเห็นว่าไม่ถูกต้อง หรือเป็นการครอบครองที่ดินนั้นมาก่อน ประกาศของการรถไฟหรือก่อนที่จะยกให้การรถไฟบางรายหรือซื้อขายมาก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปฟ้อง การรถไฟเอาเอง รถไฟก็จะเป็นจำเลย ผู้ครอบครองที่ดินก็จะเป็นโจทก์แล้วก็พิสูจน์กัน อีกแนวทางหนึ่งก็คงจะเป็นแนวทางเหมือนที่ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยแหละครับพูดก็คือหมายความว่าการรถไฟนั้นจะฟ้องราษฎรเป็นรายบุคคล ซึ่งการฟ้องเป็นรายบุคคลคำถามหนึ่งเกิดขึ้นทันทีว่า ในกลุ่มตระกูลคุณเนวินชิดชอบ ที่ครอบครองที่ดินเขากระโดงคุณจะฟ้องหรือไม่ และการฟ้องการตั้งฟ้องคุณจะทำอย่างไร นะครับการฟ้องคดีเนี่ย มีหลายแบบนะครับการฟ้องคดีแล้วใช้หลักฐานที่มันอ่อน ก็คือพูดง่ายๆคือใช้เครื่องมือใช้ศาลเป็นเครื่องมือ นะใช้ศาลเป็นเครื่องมือคือฟ้องไปเสร็จก็สืบพยานแบบอ่อนๆแล้วรัฐก็แพ้ หรือสู้กันแบบตรงไปตรงมา แต่ว่าถ้าฟ้องราษฎรเป็นรายบุคคล ก็ต้องไปดูว่าใครฟ้องการรถไฟฟ้องเอง หรือจะให้พนักงานอัยการเป็นผู้ฟ้องให้ ซึ่งถ้าการรถไฟฟ้องเองแน่นอนครับนิติกรทนายความก็เป็นของ การรถไฟ คดีจะเชื่อมั่นได้ขนาดไหนในการสืบพยานโจทก์ นะในการสืบพยานโจทก์คือผู้ฟ้องคดี นะถ้าพยานหลักฐานอ่อนทำคดีแบบอ่อนๆมันก็แพ้คดีอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือข้อกังวลครับ นะและ การที่การรถไฟจะฟ้องเป็นรายบุคคลมันเยอะ นะครับมันเยอะตั้งเรื่องฟ้องอาจจะฟ้องเป็นคดีกลุ่มหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันไปว่าเขากระโดงจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ถ้าถามความเห็นผมนะในเรื่องเขากระโดงเนี่ยนะครับ สิ่งที่น่าจะดีที่สุดณเวลานี้คือ เพิกถอนโฉนดที่ดิน นะซึ่งการเพิกถอนโฉนดที่ดินนั้น จะใช้กระบวนการใดอันนี้ไปดูรายละเอียดอย่างเช่นการใช้กระบวนการนะตั้งคณะกรรมการตามมาตรา61วรรค2นะโดยอาศัยช่องว่างที่การตั้งคณะกรรมการในชุดอธิบดีคนก่อน นะตั้งไม่ครบหรือไม่ถูกต้องตามระเบียบก็เพิกถอนแล้วก็ตั้งใหม่หรือถ้าเป็นรายใดที่มีความชัดเจน หรือมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ามันเป็นที่หลวงแล้ว โดยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการก็ใช้กลไกตรงนั้น อันนี้น่าจะดีที่สุด นะครับซึ่งอาจจะมีราษฎรบางรายหรืออาจจะทั้งหมดก็แล้วแต่ถ้าไม่ถูกใจ หรือไม่ถูกต้องหรือเห็นว่าไม่เป็นธรรมก็ฟ้องการรถไฟไปแล้วก็มาสู้คดีกันเป็นรายๆไป จะยังไงก็แล้วแต่ครับเขากระโดงต้องจบ ที่หลวงคือที่หลวง จะปล่อยให้คาราคาซังแบบนี้ตลอดไปไม่น่าจะได้ และเวลานี้ นะครับสังคมจ้องไปที่พรรคภูมิใจไทย นะจ้องไปที่นายกรัฐมนตรี ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องเขากระโดงอย่างไรบ้าง นะครับจะจบแบบไหน นะจบ ต้องจบแบบถูกต้องและเป็นธรรมแต่ไม่ใช่การช่วยเหลือ ครับอนาคตเขากระโดงจะเป็นยังไงเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ ก็น่าจะทราบนะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นเป็นใครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นคุณอนุทินแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคมนาคมกับมหาดไทยกล้าไหม ที่จะฟ้อง คำว่า ชิดชอบ กล้าไหมล่ะ นะครับและส่วนใด ที่ บุกรุกหรือไม่บุกรุกกล้าไหมล่ะ อันนี้เราในฐานะประชาชนต้องติดตามครับ นะการเมืองเข้ามายังไม่ทันใดได้ข่าวว่าจะมีการย้ายอธิบดีต่างๆแล้วอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่ เราจะต้องคอยดูเช่นเดียวกันว่าการเข้ามานั้นเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม หรือเพื่อเอาชนะค้าคานหรือเพื่อประโยชน์ส่วนใครคนใดคนหนึ่งหรือส่วนตน อันนี้คือสังคมต้องติดตามครับวันนี้จำนงค์ไชยมงคลฝากประเด็นเขากระโดงนะครับว่าอนาคตเขากระโดงจะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมคิดอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้อย่างเต็มที่นะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ